โปรโมชั่นต่างๆ ที่ช่อง Hug-Net นำเสนอ มีวันหมดอายุนะครับ และอาจจะไม่สามารถสมัครได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ Hug-Net เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางค่ายมือถืออีกทีนึงนะครับ
เน็ต
คลิปนี้มาอัปเดตโปรเน็ตระยะยาวของ dtac ระบบเติมเงินกันครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตความเร็ว 15 เมกนะครับ ที่ปริมาณการใช้งาน 100 จิก และปรับเป็นความเร็ว 128 kbps นะครับ จนครบรอบ 30 วัน ตัวนี้มีโทรฟรีไม่อั้นในเครือข่าย dtac และ True Move ครั้งละ 15 นาที ตลอด 24 ชั่วโมงแถมให้นะครับ และสามารถโทรฟรีนอกเครือข่ายได้อีก 60 นาทีต่อรอบ 30 วัน ตัวนี้จ่ายครั้งเดียวสามารถใช้งานได้ถึง 360 วัน หรือ 12 รอบ หรือ 1 ปีนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 2,290 บาท รวมภาษีนะครับ รหัสในการสมัครใช้งานก็คือ ดอกจัน 900 ดอกจัน 1825 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ตัวนี้จะเป็นโปรสำหรับซิมใหม่ที่เปิดใช้งานไม่เกิน 7 วันของ dtac ระบบเติมเงินนะครับ เอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับท่านที่ชอบใช้งานเครือข่าย dtac แบบเติมเงินนะครับ โปรตัวนี้หารเฉลี่ยแล้วไม่ถึง 200 บาท ได้เน็ต 100 จิกต่อเดือน มีโทรฟรี ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ฝากติดตามช่อง Hug-Net ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง Hug-Net นะครับ เข้าไปดูที่หน้าช่อง Hug-Net กดวิดีโอครับ คลิปวิดีโอต่างๆ จะอัปเดตอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนสุดจะเป็นคลิปที่อัพล่าสุด และเป็นข้อมูลปัจจุบันที่สุดนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นมือถือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ติดตามทริค เทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-Net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ